โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ MikeDiary นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ หลังจากที่ทุกคนหลายๆคนนะครับ ที่ถามกันว่าผมใช้กล้องอะไรถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็ติดมุมไหนนะครับผมก็คลิปนี้ก็จะมาทำเป็นคำตอบให้ทุกคนนะครับ ว่าผมใช้กล้องอะไรผม อ่าติดกล้องยังไงถึงจะได้มุมแบบ ที่เห็นในคลิปนะครับผมก็มีหลายคนมากเลยที่ถามว่าผมใช้กล้องอะไร คือผมก็พยายามคอมเมนต์ตอบทุกคลิปนะว่าผมใช้ GoPro นะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็น GoPro ห้า นะ GoPro ห้า ตัวเก่าที่ผมใช้ถ่ายเมื่อก่อนนะ แต่ก็ตอนนี้มันพังไปแล้วแหละ เพราะว่า ตอนนั้นรู้สึกว่าน้ำมันน่าจะเข้าอ่ะ ฝนตกแล้วผมไม่ได้ปิดตรงนี้ไง เออ แล้วทีนี้ก็เผลอไปกดถ่ายนะครับ หรือว่าตรงนี้ไม่รู้นะ เออแล้วผมก็เผลอไปกด เปิดแล้วก็ถ่าย มันก็เลยพังเลยทีนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ที่เห็นภาพนี่ก็คือเป็น GoPro เจ็ด นะ ตัวนี้ที่ผมถ่ายอยู่ เป็น GoPro เจ็ด ที่ผมเพิ่งถอยมาได้ยังไม่ถึงเดือนหรอกมั้ง เออ นะครับ ก็นี่แหละ กล้องที่ผมใช้ถ่ายนะ เมื่อก่อนก็จะเป็น GoPro ห้า Black แต่ตอนนี้จะเป็น GoPro เจ็ด Black นะ คือตอนนี้ผมใช้ถ่ายอยู่ ทุกคนอาจจะไม่เห็นหรอก แต่ก็รูปทรงก็เหมือนกันนั่นแหละแค่เปลี่ยนแค่โลโก้แค่นั้นเอง โลโก้ติดตรงนี้นะ เป็นเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็มันจะมี Hyper Smooth นะครับ เออ มันก็จะ กันสั่นได้ดีกว่านะครับ มุมกล้องนะครับผม ผมก็จะติดประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวกล้องใส่ให้ดูนะ นี่ ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่มุมกล้องที่ผมใช้ถ่ายประจำนะครับ คือผมติด ติดฐานหมวกไว้ข้างล่างเลยนะ ข้างล่างเกือบสุดตัวหมวกเลย แล้วก็ ถ้า ใส่กล้องอ่ะ ใส่กล้องแล้วเราไม่ได้ปรับมุมมันนะ มันก็จะแหงนขึ้นข้างบนเยอะนะครับ สำหรับผมเนี่ย ผมจะดันดันขึ้นสุดก่อน ดันขึ้นสุดแล้วก็ ดึงยังไงอ่ะ ดันดันมันลงมาข้างหน้าประมาณสอง สองครั้งนะ ประมาณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยประมาณเนี้ย หนึ่ง สอง แบบเนี้ย เออ นะครับ มันก็จะได้มุมที่แบบต่ำลงมาหน่อย แล้วก็มันจะเห็นช่วง ช่วงตัวถังถังรถอ่ะ นะครับ เออ แล้วก็จะมี คนถามว่าติดไมค์ยังไงนะครับ คือตอนนี้ ผมติด ไมค์แบบนี้ เห็นไหม อันนี้เป็นอะแดปเตอร์นะ แล้วก็ต่อไมค์ ก็เสียบอะแดปเตอร์เข้าตรงนี้นะครับ ก็ตอนแรกที่เมื่อก่อนที่เสียงเสียงมันช็อตอ่ะ คือผมติดไว้ ประมาณแถวๆนี้แหละมั้ง แล้วทีนี้ตัวอะแดปเตอร์มัน มันไม่ได้แนบกับตัวหมวก เออ มัน มันง้างห่างออกมาประมาณเนี้ย เห็นไหม ไม่รู้เห็นหรือเปล่า มันง้างห่างมาเนี่ย เห็นไหม เออ มันก็เลยแบบ เสียงมันเวลามันโดนลมอ่ะ มันจะสั่น สั่น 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 แล้วมันก็จะช็อตนะครับ คือแล้วผมก็ย้ายมาติดตรงนี้ แต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนตีนตุ๊กแกใหม่นะ เออ นี่ก็ใช้ไปก่อนนะครับ มันก็ยังมีเสียงที่แตกบ้างนะครับ เสียงช็อตบ้าง แต่ก็จะน้อยกว่าตอนที่ผมติดตรงนี้ เออ แล้วก็ ติดไมค์ยังไง แทบจะไม่ได้ยินเสียงลมเลยนะครับ คือมืดว่ะ มองไม่เห็นอะ คือผมจะยัดไว้ในนวมเนี่ย นวมแก้มมันเนี่ย เออ ยัดไว้ข้างในเลยนะ นวมแก้มมัน เออ นั่นแหละ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอก ที่ผม ที่ผมใช้นะ ที่ผม ใช้ถ่ายคลิปทุกครั้งนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับผม ก็กล้องก็จะเป็น GoPro ส่วนมากที่ ส่วนมากที่ทำช่อง YouTube เกี่ยวกับ Big Bike เนี่ย ส่วนมากจะเป็น GoPro ซะมากกว่านะครับ ที่เขาใช้ถ่ายกัน เออ แล้วก็ ของผมมันเป็นตัวเจ็ดอยู่ มันก็ยังต้องใช้อะแดปเตอร์นะ แต่ไม่รู้ว่าตัวแปดขึ้นไปเนี่ยต้องใช้หรือเปล่า เออ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ หมวกก็จะใช้เป็นของ เค วาย ที นะครับ อันนี้น่าจะเป็น ที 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 Corsa หรือว่าอะไรสักอย่าง Corsair หรือว่าอะไรเนี่ย ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันหรอก แต่ที่ซื้อมาคือ คือยังไง มัน มันสวยอะ ผมชอบตัวเนี้ย มันเหมือนแบบ เหมือนเห็น อ่า ใครนะที่เป็นนักแข่งใช้อะ เออ ผมก็เลย คิดว่าตัวเนี้ยมันตอบโจทย์นะครับ สำหรับผมนะ คือมันสวยด้วย คือผมเป็นคนที่ชอบ เอ จี วี นะ เอ จี วี อ่า Pista หรือว่า Corsa อะไรประมาณนั้นอะ Corsa หรือ Corsair วะ ไม่รู้เหมือนกัน เออ ก็ผมเป็นคนชอบ เอ จี วี มาก แต่ว่าไม่มีปัญญาซื้อหรอก เออ แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นหมวกแท้ แล้วก็เพราะว่าราคามันไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็ทรงมันสวยด้วยนะ เออ มีสปอยเลอร์ข้างหลังด้วย มัน มันคล้ายๆ เอ จี วี ผสมกับ โชเอะนั่นแหละ เออ มันมีปุ่มตรงนี้ด้วยนะ วันนี้ไม่รู้ว่าไว้ทำอะไร เท่ดีนะครับ เออ ผมก็เลยเลือกเป็นตัวนี้มา นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ เพราะว่าดูมือผม <laughs> ขับ ขับรถไม่ได้นะครับ ตัดคลิปก็ไม่ค่อยได้ละ มัน มันไม่ถนัดอ่ะ ก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดเยอะนะครับ ก็จะลงแบบนี้แหละ ส่วนมากช่องเราก็ไม่ได้ตัดอะไรเยอะอยู่แล้วแหละ อันนี้ก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย ก็ต้องใส่เผือกไปอีกเป็นเดือนอะ เออ ไม่ ไม่ค่อยได้ลงคลิปแล้วแหละทีเนี้ย เออ ว่าจะกลับมาลงคลิปแบบจริงจังก็มาเจออะไรก็ไม่รู้นะ โอเค ช่างมัน ก็ถือว่าเป็นโชคร้ายของผมเองนั่นแหละ นะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆนะครับ พอดีว่างก็เลยมาทำลงให้ทุกคนดูหน่อย เพราะว่ามีหลายคนมากเลยที่ ที่ยังไงอะ ที่ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่าผมใช้กล้องอะไร ติดกล้องยังไง มุมไหนนะครับ ติดไมค์ยังไง เสียงลมไม่ค่อยมี อ่า เรื่องเสียงลมนี่ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องหมวกด้วยแหละนะครับ คือตัวนี้มัน มัน มันปิดตรงคางด้วย เวลา เวลาผมใส่นะ เห็นไหม เห็นไหม ไอ้ตรงเนี้ย คือคางผมจะอยู่ประมาณนี้เลยนะ เห็นไหม เออ ลมมันก็เลยแบบไม่ค่อยเข้านะครับ เวลาผมถ่ายคลิปนะ ลมมันก็เลยแบบไม่ค่อยเข้าเยอะนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มาบอกทุกคนนะครับ เออ มาตอบคำถามทุกคนนั่นแหละ ที่ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่าผมใช้กล้องอะไร ติดกล้องยังไงอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็มาบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผม คือทุกทีที่ผมอ่านอ่ะ ผม ผมไม่รู้หรอกว่ามุมมันจะดีหรือเปล่า แต่ว่าเวลาผมใส่หมวกปุ๊บอ่ะ แล้วผมจะดันกล้องเข้ามาสุดใช่ไหม ดันกล้องเข้ามาสุดแล้วก็เลื่อนมันออกสักสอง สองรอบอ่ะ หนึ่ง สอง ประมาณเนี้ย ใช้ความรู้สึกเราอ่ะ เออ บางทีมุมมันก็ไม่ ไม่ได้นะ บางทีมันก็แหงนขึ้นเยอะเกิน บางทีมันก็ต่ำลงนะ เออ มันก็แล้วแต่ แล้วแต่มือเรา ถ้ามือเราเบาเกินมันก็จะแหงนขึ้น ถ้ามือเราหนักเกินมันก็จะต่ำลง ก็ต้องกะระยะดีๆนะครับ เออ ใช้ ใช้ความเคยชินนะผม โอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปอีกนานเลยนะครับ รถก็จอดเน่าอยู่ในบ้านเลยนะ ไม่ได้ขี่ไปไหนนะครับ ก็ตอนนี้เตรียมอำลาท่อบักงูหลามแล้วแหละ พอดีจะมีคนเอาจริงๆแล้ว ก็ทำใจตัดใจขายยังไม่ได้เลย เสียดายมันเหมือนกัน คือทรงมันสวยอะนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย